ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไม CPN ถึงมาเปิดห้างใหม่ The Central พหลโยธิน ติดกับ เซ็นทรัลลาดพร้าว ห่างกันแค่ 300 เมตร นี่คิดจะตีกันเองหรือเปล่าเนี่ย มาดูเบื้องหลังกัน คำตอบคือไม่ใช่คู่แข่ง แต่จะโตไปด้วยกัน CPN เผยว่าเขาจะทำทางเชื่อมให้เดินถึงกันได้ พอรวมพื้นที่ 2 ห้างเข้าด้วยกัน มันจะใหญ่กว่าเซ็นทรัลเวิลด์กลายเป็นห้างยักษ์รวมขนาด 1 ล้านตารางเมตร แล้วทำไมต้องทำตรงนี้คำตอบคือพหลโยธินไม่ใช่แค่ลาดพร้าวเดิม ย่านนี้คือทำเลทองที่กำลังซื้อสูงกว่าค่าเฉลี่ยกทมถึง 2.3 เท่า ติดรถไฟฟ้า 2 สายหลัก และกำลังถูกปั้นให้เป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่ของกรุงเทพตอนเหนือ การที่ CPN ตัดสินใจสร้าง Twin Mall ในพื้นที่ติดกันแบบนี้ มันคือกลยุทธ์ดึงแม่เหล็กขนาดใหญ่หรือ super magnet คือแทนที่จะให้คนเลือกว่าจะไปห้างไหนดี พวกเขาตั้งใจจะสร้าง destination ที่ใหญ่และครบวงจรจนคนจากทั่วสารทิศต้องมา ไม่ใช่แค่มาช็อป แต่มาใช้ชีวิต แถมห้างใหม่จะดึงแบรนด์ flagship store สาขา 2 ที่ Central World มาเปิดที่นี่ด้วยทำให้ทั้งสองห้างเสริมกัน และยกระดับย่านนี้ให้กลายเป็นราชประสงค์ 2.0 เลย